เข้าสู่ช่วงที่ 2 ยังมีเบื้องหลังละครอีกเรื่องหนึ่งมาให้ชม ไปดูกันเลยค่ะ
เขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ EP 11 คืนนี้มาดูสองหนุ่ม เข้ม หัสวีร์ และบิ๊ก กฤษฎาเขาเปิดศึกกลางบ้านคุณโฉมกันค่ะ แหม มาทะเลาะกันริมบ่อปลาคาร์ฟแบบนี้ ใครหล่นไปแย่แน่ๆ ฉากนี้ผู้กำกับเพชรพุทธิพงศ์ให้เข้มและบิ๊กซ้อมจังหวะกันให้เป๊ะ ลูกผู้ชายฆ่าได้อย่าไม่ได้ ทะเลาะกันไม่ทันไรทำไมหนุ่มบิ๊กมาอยู่ในจังหวะที่เหมือนจะตกน้ำแบบนี้ล่ะจ๊ะ แฟนๆคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอ่ย เล่นจริงเปียกจริงไม่มี stand-in ตกไปโครมใหญ่แบบนี้ ปลาตกใจหมดแล้วจ้า เอาเบื้องหลังรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
โอ้ย สดชื่นครับ เหนื่อยเนี่ย ลงทุนขนาดนี้นะครับ ต้องดูหน่อยแล้ว ผมจะทำอะไรเขาผมทำไม่เคยทำได้หรอก ขนาดผมแอบถีบข้างหลังเขานะเขายังเห็นเลยคิดดูแล้วไง เอาไปไหนแล้ว
ผมเพิ่งแห้งเพิ่งเป่าแห้งเลย
ผมเพิ่งเปียกผมเปียก ผมควรจะเป็นคนพูดคำนั้น ไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ ก็คือเห็นหน้าก็ไม่ชอบเลยตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยแล้วยิ่งมาแบบ มาเป็นแฟนน้องโฉมด้วยโหยิ่งไม่ได้โอ้แล้วอยู่ต่างจังหวัดด้วยเด็กเด็กต่างจังหวัดนี่เด็กเมืองไงเด็กนอกโอ้ไม่ชอบบูลลี่เจอหน้าต้องบูลลี่ตลอด
ก็เติมมีแบบยุงกงยุงกัดก็หาวิธีที่จะปล่อยมือจากเขาตอนแรกก็ว่าจะช่วยแหละแต่เขาปากไม่ดีก็เลยปล่อยตกน้ำไปอะไรเงี้ยก็หาวิธีเล่น
ก็ยังไงฝากด้วยครับพลาดไม่ได้เลยในเขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.